สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพาชมโรตารี่จอบหมุนใหม่จาก ฟาร์มเทค Predator S Plus ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะคะ หรือโรตารี่ขนาดเมตรหกนะคะ ตัวนี้นะ FTR หนึ่งหกสี่แปด X จาก ฟาร์มเทค ค่ะ สินค้าใหม่จากค่ายฟาร์มเทคนะคะ วันนี้พาชมโรตารี่ขนาดเมตรหกจากฟาร์มเทคค่ะ ตัวนี้เป็นโรตารี่ขนาดแปดบัวใบปั่นนะคะ ตัวนี้แปดบัวใบปั่นนะคะ ใส่แทรกเตอร์ สามสิบถึงห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้นะ เป็นตัวเมตรหกจากฟาร์มเทคแปดบัวใบปั่นนะคะ ยี่สิบสี่ ใบซ้าย ยี่สิบสี่ ใบขวาค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดของตัวโรตารี่ค่ะ ความกว้างของตัวโรตารี่จะอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนนะคะ ตัวนี้นะ ความสูงนะคะจะอยู่ที่ เก้าสิบหก เซนค่ะ ความยาวทั้งตัวนะคะ ความยาวทั้งตัวของตัวโรตารี่รุ่นนี้อยู่ที่เมตรแปดนะคะ ส่วนขนาดหน้างานอยู่ที่เมตรหก น้ำหนักโรตารี่ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะคะ สำหรับ FTR หนึ่งหกสี่แปด X จากฟาร์มเทคนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ เป็นสินค้าใหม่จากค่ายฟาร์มเทคนะคะ พาชมกันสำหรับวันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ บริเวณตัวตัวสกีนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบ S curve นะคะ ตัวนี้นะ หนาสามมิลสองชั้นนะคะ จะช่วยในเรื่องของการทนต่อแรงบิดแล้วก็แรงกระแทกแล้วก็ปาดดินได้เรียบนะคะ ตัวฝาท้ายเป็นทรง S curve นะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย ส่วนตัวสกีนะคะ ตัวนี้ปรับได้อยู่สี่ระดับนะคะ จะปรับได้อยู่สี่ระดับนะคะ แล้วก็มีแผ่นรองกันสึกนะคะ ของดุมทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวนะ อยู่ทางฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวใบมีดนะคะ ตัวใบมีดของฟาร์มเทคเนี่ยจะเป็นโลหะนะคะ ผสมซิลิคอนค่ะ นี่ค่ะ ตัวใบมีดนะคะ องศาสวยนะคะ ปัดได้ทั้งดินแห้งแล้วก็ดินเปียกนะคะ เป็นผสมซิลิคอนนะคะ ซิลิคอนนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทนต่อแรงเสียดสีนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวหัวเกียร์นะคะ หัวเกียร์ใหญ่นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ตรงฝั่งนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หัวเกียร์ใหญ่ทำงานได้เงียบนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเฟืองเอ่อเฟืองเกียร์แบบฟันเฉียงนะคะ ส่วนตัวห้องโซ่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวตึงโซ่อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เป็นห้องโซ่ขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นรุ่นที่ตึงโซ่อัตโนมัติค่ะ ทำให้ทำงานได้ง่ายนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้นะคะ แขนยึดฝาท้ายค่ะ ตัวนี้จะปรับได้หกระดับนะคะ เมตรหกสิบจะมีตัวยึดสองอันนะคะ จะปรับได้อยู่หกระดับนะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะ เป็นสินค้าใหม่จากฟาร์มเทคนะคะ ตัวนี้นะ ใส่แทรกเตอร์ขนาด สามสิบถึงห้าสิบ แรงม้าได้เลย เป็นโรตารี่เมตรหก หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้ค่ะ สินค้าใหม่จากค่ายฟาร์มเทคราคาตอนนี้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะคะ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ลืมแจ้งว่าสินค้าใหม่จากฟาร์มเทครับประกัน หนึ่ง ปีด้วยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับโรตารี่จอบหมุนจากค่ายฟาร์มเทคตัวนี้ FTR หนึ่งหกสี่แปด X สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สอบถามสั่งซื้อได้เลย หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ขอบพระคุณค่ะ